สำหรับรุ่นนี้มีจุดเด่นในเรื่องของขนาดเล็กกระทัดรัด จึงช่วยประหยัดเนื้อที่เหมาะทั้งกับคนที่พักอาศัยในคอนโดหรืออพาร์ตเมนต์เล็กๆ หรือผู้ที่ต้องการเตาอบไว้ใช้งานง่ายๆในสำนักงานและร้านค้ากำหนดอุณหภูมิในการทำอาหารหรือขนมได้สูงถึง สองร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส และตั้งเวลาได้นานถึง หกสิบ นาทีจึงช่วยให้ทำอาหารและขนมได้หลากหลายตามต้องการ นอกจากนี้หลายคนยังชื่นชอบวัสดุของเตาอบรุ่นนี้เพราะมีความแข็งแรงและทนทานจึงทำให้ใช้งานได้ยาวนาน รุ่นนี้มาพร้อมกับฟังก์ชันไอน้ำ ซึ่งมีข้อดีตรงที่ช่วยเพิ่มความชุ่มฉ่ำให้กับอาหารหรือขนม ทำให้เนื้อสัมผัสไม่แห้งหรือแข็งกระด้าง นอกจากจะใช้อบปิ้งและย่างแล้วยังสามารถใช้อุ่นอาหารหรือขนมได้ โดยที่สามารถรักษาทั้งรสชาติและคุณภาพเอาไว้ได้อย่างดี ตั้งอุณหภูมิสูงสุดได้ถึง สองร้อยสามสิบ องศาเซลเซียส และกำหนดเวลาได้นาน สามสิบ นาที หลายคนชื่นชอบการใช้งานที่ครบถ้วน อีกทั้งยังถูกใจดีไซน์ของเตาอบที่เป็นสีขาวเรียบๆ แต่ก็มีความเป็นมินิมอลที่น่ารักสดใสค่ะ เตาอบขนาด เก้า ลิตรที่มีฟังก์ชันการใช้งานพื้นฐานอย่างครบถ้วนทั้งโหมดกำหนดอุณหภูมิซึ่งสูงถึง สองร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส อีกทั้งยังมีโหมดตั้งเวลาที่ตั้งได้นานถึง หกสิบ นาที โดยการตั้งเวลาดังกล่าวจะช่วยให้เครื่องหยุดการทำงานโดยอัตโนมัติเมื่อถึงเวลาที่กำหนด จากรีวิวคนส่วนใหญ่พบว่าสามารถกระจายความร้อนได้อย่างทั่วถึง จึงไม่พบปัญหาอาหารหรือขนมสุกไม่เท่ากัน นอกจากนี้ยังเลือกใช้วัสดุที่มีความแข็งแรงทนทาน และกระจกก็สามารถทนต่อความร้อนได้ดีค่ะ แม้ว่าเตาอบรุ่นนี้จะมีความกระทัดรัดที่เหมาะสำหรับเนื้อที่จำกัด แต่ก็เลือกใช้วัสดุที่ช่วยให้ตัวเครื่องมีความแข็งแรงทนทาน สามารถกำหนดอุณหภูมิได้สูงถึง สองร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่ใช้อบหรือย่างเนื้อสัตว์ให้สุกได้ และยังตั้งเวลาในการปรุงอาหารและขนมได้นานถึง หกสิบ นาที อีกทั้งยังมีกระจกกันความร้อนและมีขนาดกว้าง ช่วยให้มองเห็นอาหารหรือขนมภายในเตาอบได้ ที่สำคัญคือสามารถกระจายความร้อนได้ทั่วถึง อาหารและขนมจึงสุกอย่างสม่ำเสมอ เตาอบ เก้า ลิตรที่มีฟังก์ชันไอน้ำช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับอาหารและขนมของคุณ จึงทำให้มีเนื้อสัมผัสที่ไม่แห้งกระด้าง อีกทั้งยังคงรักษาคุณภาพและคุณค่าของอาหารหรือขนมที่คุณต้องการเอาไว้ได้ มีอุณหภูมิสูงสุดที่ สองร้อยสามสิบ องศาเซลเซียส และกำหนดเวลาที่ต้องการได้นานถึง สามสิบ นาที หลายคนประทับใจที่สามารถใช้งานได้จริงและยังมีดีไซน์สวยเก๋น่ารักแบบมินิมอล นอกจากนี้ยังเลือกใช้วัสดุเป็นกระจกเทมเปอร์ป้องกันความร้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วย คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด